สำหรับท่านที่ต้องการที่จะล้างเท้าพ่อแม่ด้วยเพียงแค่เตรียมกะละมังมานะคะแล้วก็อาจจะมีน้ำหอมน้ำอบ แล้วก็ลอยดอกไม้ ก่อนที่คุณจะล้างเท้าพ่อแม่อย่างที่เรียนแล้วนะคะตั้งแต่ตอนต้นว่า ให้คุณจุดธูปสามสิบหกดอกที่กลางแจ้งก่อนที่จะทำพิธีตรงนี้เพื่อที่จะบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาให้รับรู้การที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ในการขอขมาลาโทษแล้วก็ล้างเท้าพ่อแม่เนี่ยค่ะ ก็จะบรรลุวัตถุประสงค์เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รับรู้ในสิ่งที่คุณตั้งใจที่จะทำการขอขมาลาโทษแล้วก็ล้างเท้าพ่อแม่ตรงนี้เป็นการขออโหสิกรรมเนี่ยนะคะจริงๆเป็นสิ่งที่ดี อย่าคิดว่าการที่คุณทำครั้งนี้เพียงแค่ที่จะให้คุณเนี่ยหมดกรรมหรือเป็นการตัดกรรมให้มันจบกันไปแล้วก็ให้ชีวิตคุณดีขึ้นไม่อยากให้คิดอย่างนี้ค่ะ แต่สิ่งที่ควรคิดก็คือเป็นความรู้สึกลึกๆในใจของคุณเองว่าคุณต้องการที่จะขอขมาในสิ่งที่คุณกระทำผิดไว้และถ้าเป็นไปได้บอกกับท่านว่าคุณรู้ดีว่าสิ่งที่คุณทำตรงนี้เนี่ยมันไม่ถูกและสิ่งที่พ่อแม่ทำหรือว่าสั่งสอนหรือว่ากล่าวตักเตือนตรงนั้นเนี่ยเป็นเพราะความหวังดี เมื่อความรู้สึกของคุณลิงก์กับความรู้สึกของพ่อแม่ที่พร้อมที่จะให้อภัย ความรู้สึกอัดอั้นอึดอัดในใจนะคะก็จะถูกปลดปล่อยออกมา สิ่งที่คุณเคยติดเคยขัด มันก็จะดีขึ้น ชีวิตคุณก็จะได้พบแต่สิ่งดีๆแล้วก็ราบรื่นเพราะว่าคุณสบายใจในสิ่งที่คุณทำแม้ว่าที่ผ่านมานะคะบางครั้งเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่คนเราอาจจะมีอารมณ์บ้างอาจจะยุ่งวุ่นวายกับชีวิตยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะโดยร่างกายหรือจิตใจก็ตามนะคะดังนั้นการขอขมาลาโทษก็จึงเป็นสิ่งที่น่าจะทำ ไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องรอถึงเทศกาลก่อนแล้วค่อยทำการขอขมาลาโทษตรงนี้นะคะก็ยังจะดีกว่าการที่เราปล่อยให้ความรู้สึก อึดอัดคับข้องใจเนี่ยมันดำเนินต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่แก้ไข หรือโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะตรงนั้นมันจะกลายเป็นกรรมที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันกันและกลายเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันต่อไปในภพในชาติต่อๆไปอีกหรือเราอาจจะไม่ต้องไปพูดถึงชาติหน้าละค่ะนะคะเอาแค่ชาตินี้นะคะก็คือมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกถูกปลดปล่อยแล้วคุณก็จะมีความสุขจะทำอะไรก็ราบรื่นจะทำอะไรก็มีความสุขนะคะไม่มีอะไรที่ติดค้างต่อกัน คำกล่าวของท่านวอนะคะท่านบอกไว้ว่า ชีวิต จะเกิดขึ้นใหม่ได้ ก็ต่อเมื่อคนคนหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงทำในสิ่งที่ดีขึ้น ด้วยตัวของเขาเอง ดังนั้นการกล่าวขอขมาลาโทษและล้างเท้าพ่อแม่จึงเป็นสิ่งที่คุณลุกขึ้นมาทำด้วยตัวของคุณเอง น้ำที่ล้างเท้าพ่อแม่บางคนนะคะ อาจจะนำไปผสมน้ำแล้วก็ใช้อาบชำระล้างร่างกายของตัวเองก็ได้ เขาบอกเลยนะคะว่า น้ำล้างเท้าพ่อแม่ในสมัยโบราณ ถือว่าเป็นยาซะด้วยซ้ำไป แต่ปัจจุบันค่ะเพียงแค่เอามาอาบเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแล้ว บางท่านที่เคยดูหนัง เรื่องนาคีนะคะ จะเห็นได้ว่ามีอยู่ตอนหนึ่งนะคะที่พระเอกเนี่ยโดนโดนเสน่ห์จนกระทั่งหลงลืมไปหมดเลย สติฟั่นเฟือนไปหมดละนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ไม่รู้สึกตัว นางเอกซึ่งเป็นนาคีเนี่ยค่ะ ก็ไปหาพ่อ แล้วก็ไปบอกกับพ่อว่าขอล้างเท้าพ่อได้ไหม พ่อก็ถามว่าจะจะทำไมเหรอ บอกขอล้างเท้าหน่อย แล้วก็จะเอาน้ำล้างเท้าเนี่ยไปให้พระเอก ดื่ม อันนี้เป็นความเชื่อโบราณนะคะ เป็นสิ่งที่เชื่อกันต่อๆมา แต่ปัจจุบันนี้ก็คงไม่สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันนี้โควิดนะคะ ก็มาด้วย แล้วก็เชื้อโรคอะไรต่างๆ มันก็พัฒนามาไกล แต่ความเชื่อในอดีตค่ะ มันก็คือความเชื่อ ต้องเรียกว่าเป็นการเล่ากันต่อๆมา เมื่อพระเอกดื่มแล้ว ก็สามารถฟื้นคืนสติกลับมาได้ เพราะเขาบอกเลยนะคะว่าน้ำล้างเท้าพ่อแม่เนี่ย มันมีมนต์ขลัง มันมีความพิเศษ มันมี ความวิเศษแหละนะคะ จนกระทั่งทำให้สามารถที่จะทำให้ลูกที่เขารักเนี่ยค่ะ สามารถกลับมามีสติฟื้นคืนขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง แต่เราในยุคโควิดปัจจุบันนี้นะคะ เพียงแค่ให้คุณพ่อคุณแม่ล้างเท้าสะอาดแล้วก็มานั่ง ถ้าเป็นกลางแจ้งได้ก็ดี คือนอกอาคารแหละนะคะ นอกชานเรือน แล้วก็ล้างเท้าพ่อแม่ เสร็จแล้วเอาน้ำนั่นแหละค่ะไปอาบ เพียงแค่ตรงนั้นค่ะ ก็ถือว่าเราได้ทำในสิ่งที่เป็นสิริมงคล อันนี้เป็น สิ่งที่คนไทยเราเชื่อกันมาแต่โบราณ แล้วเราก็ทำตามต่อๆกันมา ก็คงจะเป็นสิ่งดีๆที่ลูกหลานควรจะทำกันในช่วงปีใหม่ในช่วงสงกรานต์นะคะ แทนที่เราจะไปสาดน้ำกันสนุกอย่างเดียว หรือไปประแป้งกันอย่างเดียวนะคะ ไหว้พระที่วัดแล้วก็มาไหว้พระในบ้านกันบ้าง หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ แล้วก็เป็นข้อคิดเป็นแนวทางในการที่จะให้บุตรธิดาสามารถที่จะทำในสิ่งที่ดีๆ เพื่อที่จะ นำพาเอาสิริมงคลมาสู่ตัวเอง และถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจใช่เลย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ ทางด้านมุมขวามือของคุณ ติดตามไว้ค่ะ แล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆ เราก็จะได้มาพบกันอีก แล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ